โอ้ย อีสานบ้านเฮาช่วงนี้หนาวหนาวเนาะพี่น้อง พ่อใหญ่สีคันโซ่กะ โอ้ย ไข้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่พุ้น แล้วก็ไข้แน่แล้วล่ะ เซาแล้วล่ะ แต่ว่าก็ยังคันๆ คออยู่ ไอแน่อยู่ กลางคืนก็เลย จั่งใดก็ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องบ้านเฮาทุกผู้ทุกคน มื้อนี้เอานิทานก้อมเรื่องคนฝิงไฟนี่ละ เรื่องเทิงหนาวเทิงฮ้อน มาฝากพี่น้อง หนาวมากก็คร้านอาบน้ำแล้ว ผู้เฒ่าสามคน มายามกัน พวกพ่อใหญ่อาจ พ่อใหญ่หาบ พ่อใหญ่การนี่ละ บ่ทันอาบน้ำจักคนมื้อนั้น ดังไฟฝิงแล้วบาดนี้ เตรียมสิอาบน้ำ ผ้าก็เปลี่ยนก็ถอดแล้วล่ะ กางเกงก็เลย ก็เลยคาฝิงไฟคุยกันจักคราวก่อนว่าซั่น เพิ่นว่า ผู้นั้นก็ดังไฟจี่เข้าไปแล้ว พวกตั้งพ่อใหญ่อาจก็เลย พ่อใหญ่การก็นั่งอยู่ใกล้ๆ นั่นล่ะ กางเกงในเพิ่นก็ถอดแล้วดิ นุ่งแต่ผ้านั่นล่ะ พ่อใหญ่อาจบัดเหลียวเห็นบาดนี้ ลูกน้องพ่อใหญ่การป้อนหน้าออกมายิ้ม มึงว่าซั่น พ่อใหญ่อันอาจว่า ก็สิหยอกกันนั่นตั๊วบาดนี้ ไม้คันม่อนนั่นแหล้ว ไฟคันม่อน ดึงออกมาก็จูดไฟซะแล้วก็ หาจังหวะดีๆ ตั๊วบาดนี้ ดีดตับโลด พอได้งานจีลังกาเลยพ่อใหญ่การบาดนี้ แล้วพ่อใหญ่อาจก็หัวขวัญว่าซั่น เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดบาดนี้ อิหยังบาดเนี่ย พะนะ โอ้ย ตาย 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 ว่าซั่น หัวขวัญไหลหามาเอ้ย บาดนี้ ตาย ตาย หยุด ว่าซั่น ห้ามเว้า ว่าซั่น ห้ามหัว ว่าซั่น มิดซีรีส์แล้วบาดนี้ พวกนั้นก็บ่ปากบ่เว้าจักคน หยุด ห้ามยิ้ม ห้ามหัว ห้ามปาก พะนะ พ่อใหญ่การ มิดซิมซิมพวกนั้นก็เลย ห่วย พะนะ มาสร้างเป็นได้น้อบาดนี้ <laughs> ห่วย พามันนี่ไป ฟืนอีหยัง ไฟอีหยังก็แตกแม่นแตกแน่แท้ กระดอกกระเดี้ยแท้พะนะ แน่อีหลีนั่นล่ะพะนี่ เทิงฮ้อนเทิงหนาว หามันนี่ เซ็งเซ็งเซ็งพะนะ ทั้งพ่อใหญ่หาบแล้วก็ฮู้เรื่องฮู้ราว แล้วก็ได้แต่อมยิ้มแล้วบ่กล้าหัวแฮง <laughs> เทิงหนาวเทิงฮ้อนกู พะนะ เพิ่นว่าพ่อใหญ่การ อู้ หนาวก็พอทนอยู่ดอก แสบหำนี่ตินี่ หามันนี่